สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่านเครื่อง infosat รุ่น HD Q หนึ่งหกแปด กันนะคะ หลังจากที่เสียบเสา Wi-Fi แล้ว เราก็เริ่มตั้งค่าได้ตามนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ กดปุ่มสีส้ม Wi-Fi ค่ะ ค่ะ กดปุ่มสีเขียวเพื่อค้นหา Wi-Fi นะคะ เลือก Wi-Fi หรือ Hotspot ที่เราต้องการเลยค่ะ กดโอเคค่ะ ใส่รหัส Wi-Fi ค่ะ กดปุ่มสีแดงนะคะ ค่ะ เมื่อใส่รหัส Wi-Fi เสร็จสิ้นแล้วนะคะ กดปุ่มสีแดงเพื่อ Connect การเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสิ้นแล้วนะคะ กด Exit ออกได้เลยค่ะ กดปุ่มสีแดงเพื่อเข้าสู่แอปทีวีออนไลน์ กดไปที่ infosat ที วี ค่ะ เพียงเท่านี้ลูกค้าก็สามารถเพลิดเพลินกับช่องรายการอินเทอร์เน็ตบนเครื่อง infosat รุ่น HD Q หนึ่งหกแปด ได้แล้วนะคะ